ฉันขอสาปแช่งให้แกตกนรกหมกไหม้ไม่มีวันผุดวันเกิดเลย
ถ้าฉันจะต้องลงนรกเนี่ย ฉันคงไม่ลงไปคนเดียวแน่ เพราะว่าฉันจะเอาเธอไปด้วยไงจ๊ะ
สำหรับคดีสะเทือนขวัญที่มีการฆาตกรรมหมู่3ศพที่เกิดขึ้นที่วังศิรบดินทร์ซึ่งศพแรกก็คือศพของนางสาวลลินชัยทองคำศพที่2คือศพของนางสาวนวลตาแม้นเหมือนและศพที่3คือศพของนายเจริญหนองบู่นั้น วันนี้หม่อมราชวงศ์เพชรแท้ไวยชยาการผู้เป็นคู่หมั้นของหม่อมหลวงอิงฟ้าศิรบดินทร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเป็นครั้งแรกหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น โดยการให้สัมภาษณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่หม่อมราชวงศ์เพชรแท้ได้ขอเข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ปากคำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราไปชมภาพข่าวการให้สัมภาษณ์กันเลยครับ
วันนั้น ผมกับน้องอิงฟ้าได้ทำการจดทะเบียนสมรสกันอย่างเงียบๆนะครับ เพราะคุณอาไม่สบาย คุณอาอยากฝากน้องอิงฟ้าไว้กับผม แต่ไอ้ฆาตกรมันก็บุกเข้ามา มันชื่อผาหลวงครับ มาจากลำปาง มันเป็นคนโรคจิต มันแอบชอบน้องอิงฟ้ามานานแล้ว ถึงขนาดเคยปลอมตัวมาเป็นคนสวนในวังเลยนะครับ ผมไม่คิดเลย ว่ามันจะอำมหิตได้ขนาดนี้ ตอนนี้คุณอาก็หายตัวไป ผมคิดว่าพวกมันเป็นคนจับตัวไปครับ นี่คือรูปของคุณอา ถ้าเกิดใครพบเห็นหรือว่าทราบเบาะแส ช่วยแจ้งกลับมาที่ผมด้วยนะครับ ผมจะมีรางวัลตอบแทนให้ ผมเป็นห่วงคุณอามากนะครับ
นี่ไม่พบศพคุณพ่อเหรอ
คงไปตายที่อื่นมั้ง
แกนั่นแหละที่เป็นคนยิงคุณพ่อ ยังจะมีหน้ามาเล่นละครตบตาคนอื่นอีกเหรอ
ก็ฉันไม่ได้มีเส้นสายอยู่ทั่วประเทศนี่ ก็เลยต้องอาศัยสื่อให้ชาวบ้านช่วยตามหาไง ฉลาดไหมล่ะ แต่ถ้าไม่พบศพพ่อเธอก็ดีไป ถ้าพ่อเธอยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ตายอีกครั้งแน่
ไอ้คนชั่วไอ้ชั่วไอ้เลว
หยุด หยุด
มาดผู้ดีอย่างฉันเนี่ย ใครเขาจะคิดว่าฉันเป็นคนบงการทั้งหมด
ไอ้คนชั่ว ไอ้คนเลว คนอย่างแกมันทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งทำร้ายคนที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ฉันขอสาปแช่งให้แกตกนรกหมกไหม้ไม่ ไม่มีวันผุดวันเกิดเลย
ถ้าฉันจะต้องลงนรกเนี่ย ฉันคงไม่ลงไปคนเดียวแน่ เพราะว่าฉันจะเอาเธอไปด้วยไงจ๊ะ เมียจ๋า
ฉันมองที่ขอบฟ้า รอเวลาที่เธอจะมาแม้จะได้เจอ แค่เพียงแสงรำไรแค่เพียงไกลๆแม้ว่าจะต้อง ดับแสงของตัวเอง แลกได้ทุกๆอย่าง